กัมมี่แคนดี้นะครับ รสผลไม้รวมนะครับ หรือว่า ลูกอมบีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับ นี่ครับ เป็นทรงไอติมนะครับ นี่นะครับ จะเป็นลูกอมหลากสีรสผลไม้รวมนะครับ นี่ครับ จะเป็นเม็ดๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดู ให้ดูเนื้อข้างในกัน นี่ ครับ ชิม อร่อยนะครับ แต่ละ สีรสชาติจะไม่เหมือนกันนะครับ หวานหวานหอมผลไม้นะครับ